หนาวหนาวหนาวต้อนรับหน้าหนาวแจกความอบอุ่นกันอีกครั้ง กับโครงการอิ่มท้องอุ่นใจ 360 องศาจากใจตราแม่ครัว ตอนต้านภัยหนาว โดยบริษัทตราแม่ครัวจำกัด ผนึกกำลังร่วมกับบริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ลงพื้นที่มอบความอบอุ่นให้พี่น้องชาวเหนือ ณ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เมื่อวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมา เปิดงานกันด้วยบรรยากาศอบอุ่น โดยคุณอัศวิน กาญจนวิสิทธผล ที่ปรึกษาประธานบริหาร และผู้จัดการโรงงาน บริษัทตราแม่ครัวจำกัด และบริษัทจิ้วฮวดจำกัด และคุณธนินวัฒน์ พัฒนวีรคุณ ประธานบริหาร 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด รวมพลังเปิดกล่องของขวัญผ้าห่ม สัญลักษณ์แทนความอบอุ่นที่เรายกกันมาแบบจัดเต็ม
เรามีผ้าห่มมาแจก 3,000 ผืนนะครับ เราก็มีอุปกรณ์กีฬา มีการทำอาหารนะครับ โดยใช้ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวเชียงรายด้วยนะครับ สู้ๆนะครับ
ปีนี้เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาหรือเมื่อ 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาเจอกับมหาอุทกภัยครั้งใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์โครงการอิ่มท้องอุ่นใจ 360 องศาจากใจตราแม่ครัวตอนต้านภัยหนาวก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่เรามีต่อชาวพี่น้องชาวแม่สายขอให้ต่อสู้กับพิบัติภัยทางธรรมชาติต่อไปและที่สำคัญต้องช่วยกันลดก๊าซเรือนกระจกนะครับและเราก็จะรอดปลอดภัยกันไปทุกคนครับ
แถมบรรยากาศภายในงานก็เต็มไปด้วยการต้อนรับที่แสนอบอุ่นด้วยเช่นกัน นำโดยนายธีรศักดิ์พุทธรักษา ปลัดอำเภอแม่สาย พร้อมคณะครู นักเรียน และพี่น้องชาวบ้านมากมาย สำหรับการแจกผ้าห่ม 3,000 ผืนในครั้งนี้ ได้ถูกกระจายส่งต่อไปในหลายพื้นที่ได้แก่ ชุมชนบ้านไม้ลุงขนจำนวน 800 ผืน ชุมชนเหมืองแดงจำนวน 300 ผืน ชุมชนเหมืองแดงใต้จำนวน 300 ผืน โรงเรียนชุมชนบ้านไม้ลุงขน พร้อมเจ้าหน้าที่อำเภอแม่สายจำนวน 600 ผืน และเทศบาลตำบลแม่ยาว อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายจำนวน 1,000 ผืน
วันนี้ได้ครับ 1,000 ผืน ก็คงจะ เยียวยาจิตใจพี่น้องชาวตำบลแม่ยาว ได้พอสมควรนะครับ
ดีใจมากที่บริษัทตราแม่ครัวมาช่วยเหลือขอบคุณมากๆเลยค่ะ ปลื้มใจ อิ่มใจค่ะ ที่มาดูแลมาช่วยเหลือพวกเรานะคะ
นอกจากนี้ยังได้มอบผลิตภัณฑ์ ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง พร้อมอุปกรณ์กีฬาและชุดเครื่องเขียนให้กับน้องๆ โรงเรียนบ้านไม้ลุงขนอีกด้วย
ในนามของโรงเรียนชุมชนบ้านไม้ลุงขนมิตรภาพที่ 169 นะครับ ต้องขอขอบคุณที่มอบอุปกรณ์เครื่องปรุงอุปกรณ์กีฬานะครับอุปกรณ์การเรียนนะครับ ซึ่งทางโรงเรียนก็จะมอบให้กับนักเรียนนะครับ
หนูดีใจมากๆที่ผู้ใหญ่ใจดีเขามามอบอุปกรณ์กีฬาให้โรงเรียนพวกหนู หนูมีความสุขมากๆ วันนี้หนูก็จะได้ไปเอาอุปกรณ์ใหม่ไปเล่นด้วยค่ะ
ปิดท้ายด้วยกิจกรรมด้วยมื้อกลางวันสุดฟิน ไม่ว่าจะเป็นไก่ทอดกรอบ ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆ และผัดซีอิ๊วหอมๆ ปรุงรสอร่อยกลมกล่อมด้วยตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง งานนี้ทั้งอิ่มท้องอุ่นใจกันจริงๆเลยครับ
ทุกคนสุดยอดมากๆ เป็นการรวมพลังรวมใจของตราแม่ครัว ร่วมกับคณะแม่บ้านนะคะ ของพื้นที่อำเภอแม่จันอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย กลุ่มหอมความดีก็มาร่วมกันปรุงอาหารด้วยค่ะ สุดยอดจริง ๆ เลยค่ะ
รู้สึกว่าให้เด็กๆได้กินของอร่อยๆ แล้วก็ เราก็ได้บุญด้วยครับผม
ครับผมขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆจากตราแม่ครัวตราฉลากทองตราแม่ครัวฉลากทองนะครับผมขอบคุณครับ
โครงการอิ่มท้องอุ่นใจ 360 องศาจากใจตราแม่ครัว จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2559 จนถึงปัจจุบัน และยังจะดำเนินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อส่งมอบความสุข ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม และสังคมอย่างยั่งยืน
อิ่มท้องอุ่นใจ 360 องศา จากใจตราแม่ครัว ตอนต้านภัยหนาว เย้